สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ราคาทองคำอยู่ในช่วงพักฐานนะคะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,762 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เคลื่อนไหวในกรอบ 1,757 ถึง 1,763 นะคะ ราคาทองคำค่ะอ่อนตัวลงมานะคะอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เปิดตลาดนะคะ โดยเฉพาะในช่วงตลาดของทางฝั่งยุโรปนะคะ เมื่อเปิดลงมานะคะ ค่าเงินยูโรได้อ่อนตัวลงมาหลังจากที่ดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจของเยอรมัน ปรับตัวลดลงเป็นเดือนที่ 5 แล้วนะคะ รวมไปถึงความไม่แน่นอนนะคะ เกี่ยวกับวิกฤตหนี้ของสเปนค่ะ ว่าจะมีการขอความช่วยเหลือทางการเงินหรือไม่นะคะ ซึ่งถ้ายังไม่ได้มีการขอความช่วยเหลือดังกล่าวอาจจะทำให้วิกฤตของทางสเปนนะคะ ดูเหมือนจะเลวร้ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นเมื่อค่าเงินยูโรนะคะ ปรับตัวลดลงก็ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำค่ะ ให้ปรับตัวลดลงตามลงมานะคะ รวมไปถึงดัชนีนะคะ ตลาดหุ้นโดยส่วนใหญ่นะคะ ในวันนี้ก็ปรับตัวลดลงค่ะ ก็ทำให้ราคาทองคำนะคะ ถูกกดดันลงมาเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งถ้าเรามองจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ก็จะพบว่าราคาทองคำนะคะ หลุดเส้น Up Trend Line ตรงเส้นสีเทาด้านคู่ขนานนี้นะคะ ลงมาแล้ว ดังนั้นนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำมีสัญญาณในการอ่อนตัว รวมไปถึงสัญญาณ Divergence นะคะ อย่างชัดเจนใน MACD RSI นะคะ ซึ่งก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ทำให้ราคาอ่อนตัวลงมาค่ะ ขณะนี้นะคะยังยืนอยู่ที่บริเวณ 1,757 นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้โซนเส้นปะสีแดงซึ่งเป็นแนวรับแรกนี้นะคะ ถ้าเกิดนะคะยังมีการตีกลับขึ้นไปได้นะคะ ก็จะส่งผลให้ราคาปรับตัวขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้นะคะ มารอดูเส้นต่อไปในแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,740 นะคะ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ตัดสินว่าราคาทองคำนะคะ จะมีการ rebound กลับขึ้นไปได้อีกครั้ง เพื่อไปทดสอบ 1,770 1,780 หรือไม่นะคะ แต่ถ้ายืนไม่อยู่ 1,740 นะคะ อาจจะมีการร่วงต่อเนื่องลงมาได้อีกนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ยังเชื่อว่าจะรับอยู่ที่ 1,740 นะคะ เนื่องจาก Stochastic นะคะ การปรับตัวลดลงเริ่มชะลอตัวลงนะคะ เป็นสัญญาณบอก แต่นี่คือเฉพาะในรายวันนะคะ ในรายสัปดาห์ยังมีแนวโน้มอ่อนตัวได้อีก ดังนั้น ในระยะสั้นนี้นะคะ การอ่อนตัวลงมาอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปได้ ก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะรับอยู่หรือไม่นะคะ ดูบริเวณแนวรับสำคัญก่อนวันนี้นะคะ 1,740 อยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าอยู่ก็ทยอยซื้อเพื่อขายทำกำไรเวลาราคา rebound ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้เนื่องจากราคาเข้าใกล้ทรงอันตรายก็คือแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,800 นะคะ ดังนั้นก็จะคงเป็นบริเวณที่จะเคลื่อนไหว sideway ไปเรื่อยๆ เพื่อรอการดันทะลุ 1,800 หรือการอ่อนตัวลงมานะคะ ก่อนก็ต้องรอดูอีกทีนึง ดังนั้นช่วงนี้ขายทำกำไรเป็นรอบๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งถือยาวมากนัก หรือถ้าใครที่มีของอยู่แล้วก็ทยอยขายแล้วก็รอรับซื้อที่ราคาถูกกว่าก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยแนวรับนะคะ ในคืนนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องติดตามอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือดัชนีกิจกรรมการผลิตทั่วประเทศ แล้วก็ดัชนีภาคการผลิตค่ะ ก็รอดูในคืนวันนี้นะคะ สำหรับแนวรับแนวต้าน 1770 1777 นะคะสำหรับแนวรับ 1745 1735 นะคะ รอดูให้ดีค่ะว่า 1745 1740 จะอยู่หรือไม่นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ